เด้กลางเต็นท์นอนผู้เด้
ใช่ว่า มีป่าด้วยล่ะน้ำเพิ่นบ่แม่นเขาเจ้า
อี ใช่
บ่เพิ่นเพิ่นกักไว้อยู่
ครับลูกชิ้นย่าง
นะครับ
บริเวณป่า
แม่น
ยิงเยอะแยะนะเพิ่น
ไงบ่
บ่
ขอชิมขอชิมตัวนึง
เอา ตอบง่ายเนี่ยบ่ว่า
บ่รู้คือกัน
นี่คนนั้นเราอยากลูกศิษย์บางทีกัน
ฮ้อน ครับ
นิกกี้นิกกี้นิกกี้โอ้ไม่ไม่ไม่ไปไป ไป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 ลูกไป ไป
ไอ้จำได้อยู่ไปทะเบียนกาฬสินธุ์
อ้ายไปยังทั้งหมด
ฮะ
ไปยังทั้งหมด
โอ้ยไอ้ขี่มานี่มือมือนั้นไอ้กับมา ว่าแฟน
เอา
นั้นคงแค้น
ทรงผมปันปันบักเผือก
ได้ซ้ำนี่บ่
นั่นเอง
ได้ซ้ำ
บักเผือก
<laughs> หลังข้าวไหมเนี่ยในถ่วง
หลังคาไป
น้องอันพี่มากเลยไหมที่ว่าบักเผือกนะ
เรามาซื้อเนื้อรอบดึกครับ ประมาณตีสอง เอาเนื้อแบบไหน
เอาเนื้อ
เอาย่างหรือเอาแบบ
เอาเนื้อย่างนี่ก่อน
เอาเนี่ยฮะ โอ้ยเจ้าเอ้ยอันนี้ใช่ยี่นี่บ่
โอ้ยเหี้ยมันติดกันอยู่นี่
เดี๋ยวหาหามีดกัน
ลุงเหนือครับใหญ่เหนือสุดสุดยอดที่สุดเขตนี้ครับ
โอ้ย เนี่ย ตัวใครไว้วะ โอ้เนี่ยโอ้โอ้
สุดยอดครับ
เราไปซื้อใช่ป่ะ
บุกนี่ก็ได้
เราไปซื้อแค่นอก
ครับ เราจะซื้อเป็นเนื้อย่างครับวันนี้
เราเขา
เดี๋ยวเขาไม่กินด้วยหรอกนะเอา
เป็นไง
โอ้แถมมารถ
เจ๊ยัง
นี่
มาแถม
นี่แม่แถมรถนี่ นี่หน่อยนึงแม่ อือ
อันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับ คนค้ากับคนขายคนกิน
ร้อยหกสิบหรือว่าร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยหกสิบผม สองหกหก
ถามนี่เราว่าไงเนื้อนี่บอกไงกว่านี้
บ่กินเหล้าเด้
ครับผมอ๋อยังเนื้อเลิกเราหรอวะ
เลิกแล้ว
เลิกเป็นช่วงมันวะครับ
เลิกมาหลายเดือนแล้วเด้
เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดมาให้ยังมืออยู่
รอบดึกนะครับ อ่า ตีหนึ่งกว่า ตีหนึ่งกว่านะครับวันนี้ นาย มีแนวนำเสนออีกนะครับ อันนี้เป็นเนื้องัวนะครับเนื้องัวเนื้องัว เนื้องัว เนื้องัวนะครับ ซื้อมาเต็มที่เลยมื้อนี้ อันนี้เป็นไขมัน เนี่ย
จักบาทซื้อมาจักบาทนี่
โอ้ยสองร้อยหกสิบ
อันนี้เป็นเนื้อย่างเนาะเขาว่าเน้น
แม่นอันนี้บีบีนะครับ
อ๋ออันนี้บี
เพิ่นว่าบีแท้บีแท้นะครับบีแท้ได้มัน แม่อันนี้ก็ เขาเอิ้นอิหยังก็ถ้าถ้าบีปลอม แม่เหี่ยวแม่พ่อแม่พ่อนี่แหละ บ่รู้กันล่ะ
<laughs> มีสำเร็จเกินมีสำเร็จ
อืม เออบีสำเร็จ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อันนี้เราจะย่างไปย่างไหมปะ
ไม่อย่างนี้เดี๋ยวสิย่างข้างในเด้
ย่างเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปโชว์ไปโชว์ย่างตอนย่างให้เบิ้ง
เดี๋ยวนะ นี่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 
นี่ครับ
นี่มีเนื้อย่างทั้งนั้นนะ
เนื้อย่าง
นี่ หาซื้อยาก หาซื้อยากนะครับ โอ้ ถือคักมื้อนี้ ทั้งในเฮียผม
นี่
สามสิบเจ็ดนะครับ พบกับผมอีกครั้ง
จงไปข้านไปเอาอีก
พบกับนายอีกครั้ง ณ วันใหม่
ค่ำคืนอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับ ยังนี่เมนู
<laughs> อย่าง
ย่างเสือบ่
เป็นย่างเสือย่างติดมันของงัวนะครับ งัวงัวอันนี้งัวเด้ งัวเด้เป็นหมูนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อนะครับเด้อเบิ่งเนื้อ
โอเค เรื่องว่าไปซื้อมาเมื่อกี้นี่อาจจะมีถ่ายวิดีโอติดน้อยน้อยเดี๋ยวให้เบิ่งทีหลัง แหน่ปางมือของนี่
เอาพวกพวกนี่นั่นนะ มีซ้อยอย่างนี้
อย่าลืมนะครับอย่าลืม นี่เขาเบิ่งเส้นของมันเส้น เส้นอันนี้ก็
มึงแล่นถึกทางบ่หันแล่นบ่ถึกทางมันหนาบหยาบเด้
ถูกต้องถูกต้องอ่าอันนี้ เส้นหมูกับเส้นงัวบ่คือกันเด้
อืม
<coughs> เส้นหมูกับเส้นงัวบ่คือกันนะครับนะ
เป็นจั่งใด
นี่ อ่า เส้นหมูมันสิ มันสิมีขาวหน่อยๆนะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเนื้อซี่โครงของงัวนะครับนี่เนื้อซี่โครงของงัว เดี๋ยวยามสุกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
โอเค
อันนี้สิแลเบิ่งจั่งซี้ บ่ได้หมักเด้ สูตรเด็ดเลยของแจ่วเลย
แจ่วเขามีหยังนะ
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นของปลอมนี่ของแท้เฮามีอยู่
เออมีสำเร็จ
นี่ของแท้ของแท้นะครับเด้ออันนี้บี
เป็นแบบนี้
อันนี้บีของแท้นี่บี
โอเค
บีของแท้บ่แม่น บ่แม่นอันนี้เด้อ
เขาบ่ผสมน้ำปลามากันบ่
ผสมกันผสมน้ำปลาผสมน้ำปลามาให้
เออ
อันนี้เป็นอิหยังก็แม่อุดมพร
เออ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเมื่อแม่อุดมพรอิหยังก็น้องพรน้องพรอันนี้เป็นน้องอันนี้เป็นน้องพรเด้ออันอันนี้เป็นบีงอของแท้นี่บีงอของแท้เพิ่นเพิ่นเอาให้ ซ้ำพี่น้องเดียวกันเนาะพ่อพ่อพ่อใหญ่เงาะพ่อใหญ่เหนือ
โอเค เนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อ
ใหญ่เหนือเนาะพ่อใหญ่เหนือนี่
น้องลอยซิตี้
นี่ นี่
โอเค
เขย่านี่
ซิมมึงวะ
บ่มันขมโพดเดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง
<laughs> โอเค
เดี๋ยว
ซิมกันซิมยังเลยซิม
ยำยำปรุงใส่แก้วเดี๋ยวสิอันนี้ให้เบิ่ง
ยัง
อืม
นี่ครับเนื้อโลละบาทเหนียว
ฮะ
ซื้อมานี่โลละบาท
โลละสิบกีบ
ทุย
<laughs> ย่างมันก่อน ย่างมันก่อนนะ ย่างมันก่อน โอ้เหี้ยจุดิบซะเนาะ โอ้ขีดแขว
ก็จุดดีจุดดีกว่าพี่นะเดี๋ยว
นี่ จุดิบบ่เออนั่นแหละยามมีบ่อยาก
ตอนนี้เราจะทำ เห็ดเกี๊ยวจุ ซอยจุ
ไม่เสียวเอาสิเออเฮาสิไปนอนนำเมียน้อยเฮาอืม
เนื้อย่าง
อืม
โอเค
โอเคละไม่ชอบตาเราเพื่อนนะ เมียน้อย
บรรยากาศครับวันนี้หนาวครับต้องมานั่งหนีในบ้านนะครับ
มันเลยแหละ
อยู่ข้างนอก บ่ได้หนาว
ตื้อน่ะละยิดเทไปเลยผงสุรน บั่มลงสุดยอดนี่แหละนี่อย่าไปจงไว้ไหม
ใส่ รู้สึกมี
บอกหมดอี อืม
ว่าไหน
บอกใส่บอกให้จงไว้ตรงนั้น เนี่ยตั้งหลายที่สุดคือน้ำปลานี่แหละ
โอ้สุดบ่มีหรอทำไมแก
พอพอ
มึงเน่าอยู่
โอ้ต้องใส่หลกเน่า ใส่เอ็น แนวขมของนี้นี่นี่
ใส่
โอ้
แล้วคมตัด
เดี๋ยวนะ
โอ้
พอ
คุยที่สวยได้มีเลย
จะคุยจะคุย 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 ไปเบิ่งกันนะ เฮ้ย บ่แถวเหยียบปากเลย
เข้ม
เข้มแล้วน้ำปลานี่สิบรส
จุจุเนื้อรอบดึกครับ
ยังไงยังไง
สูตรพี่นายครับแต่เนื้อเราย่างนะครับเราไม่ได้กินดิบนะครับ กินสุกๆ
ร้อนร้อนอันนี้ก็ร้อนเออ
หอนหอน
ร้อนเอาเลย
แล้วก็ชิมชิมเลยชิมสักคำ นะครับร้อนๆครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
แค่ปรุงรายการนี้
แจ่วขมๆ แจ่วขม
ตับเลยแล้วไงตับเลย
เนี่ยน้องเครื่องในมันเป็นเนื้อเก่า
คือเอาดีมากเออไหน
อืมแซ่บไปเลย
เนาะมัน
แม่งเนื้อมันกินมันนี่แซ่บ
มัน
อืมสุดยอด เนื้อเรามีเยอะครับวันนี้ อืมแซ่บ เป็นเนื้อติดมันครับ เนื้อหมูเลยกินลงโตเลย
อืม
นี่ครับ
ยังไงเรื่องแดง
อืม คืออยู่
เรื่องแดงเนี่ยจูตรงนี้
นี่ครับเนื้อกำลังซอยครับ แต่อันนี้จะชิมครับนี่สายชิมครับ
จุจุหรือเปล่า ยาว่าตัวยิด
นะ
จุแล้ววันนี้
โอ้
เฮ็ดหยังนี่
เอาก็ได้แต่สิจูที่ไหนเรื่องแดงนี่